ผ่าดวงรวย6ราศีฝันแม่นให้โชค เตรียมตัวรับเงินก้อนโต ผู้ใหญ่เมตตา โชคลาภกำลังโดดเด่น อันดับหนึ่งชาวราศีมังกร มีโอกาสได้เจอ connection ใหม่ๆ จากการทำงาน รวมถึงมีโอกาสใหม่ๆ ทางการงานและการเงิน เป็นปีที่ช่องทางทางการเงินหลากหลายมากยิ่งขึ้น และมีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วย แต่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ในส่วนของด้านสุขภาพนั้น ระวังโรคเก่าๆที่เคยเป็นๆหายๆจะกลับมากวนใจอีกครั้ง ในส่วนของด้านความรักเองนั้น จะมีโอกาสที่คนรักเก่าๆจะ return กลับมาในจังหวะที่คุณนั้นลงตัวทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่องนี้โชคลาภของคุณมีโอกาสโดดเด่นในกว่าทุกๆเรื่อง โชคลาภเงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า มีโอกาสรวยทรัพย์ รวยโชคมากกว่าราศีไหนๆ อันดับ2ชาวราศีเมถุน จะมีโอกาสได้เจอกับคนที่สามารถที่จะช่วยให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน ในส่วนของเนื้องาน มีเกณฑ์ที่อาจจะรู้สึกอึดอัด และจะโดนลดอิสรภาพในการทำงาน แต่คุณนั้นจะสามารถปรับตัวได้ ซึ่งเป็นผลดีกับคุณในระยะยาว ทำให้การงานเกิดความมั่นคง ส่วนการเงินมีโอกาสที่จะหารายได้จากลู่ทางใหม่ๆ แต่อาจจะต้องหมดไปกับค่าซ่อมแซมต่างๆ ความรัก คนโสด มีความสุขกับอิสระและ enjoy กับตัวเองมากๆ ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้รักกันดี รู้จักศึกษากันมากขึ้น ด้านสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ช่วงนี้แข็งแรงดี อันดับ3 ราศีเมษ อะไรที่ไม่ใช่กำลังจะเคลื่อนย้ายออกไปจากชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ไม่ใช่ มีแนวโน้มที่จะได้โยกย้ายไปเจองานที่ใช่กว่าเดิม แถมมีโอกาสที่จะได้รับงานที่ท้าทายเข้ามา เป็นปีที่สปอตไลท์ส่องเข้ามาสู่ตัวคุณ คุณจะได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่ อยากให้โอกาสนี้แสดงความสามารถของคุณออกมาอย่างเต็มที่ จะได้ก้าวไกลในด้านการทำงาน การเงินก็ดี อยู่ในเกณฑ์ที่จับจ่ายใช้สอยได้คล่องตัว ด้านความรักนั้น ช่วงนี้เนื้อหอมเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นบรรดาเพื่อนร่วมงาน ก็อยากจะเข้ามาร่วมงานด้วย ส่วนคนมีคู่ มีเกณฑ์จะได้สานต่อ หรือแผนความรักในการวางแผนใช้ชีวิตด้วยกันแบบยาวๆ 4. ราศีกัน ราศีกันช่วงนี้ถือว่ารู้จักตัวเองมากขึ้น คุณจะค้นพบคำตอบหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ชอบและทำได้ดี รวมถึงสิ่งที่ไม่ใช่ คุณก็จะได้ตัดทิ้ง หลังจากนี้เตรียมพร้อมเปิดรับอะไรใหม่ๆ ส่งผลทำให้มีโอกาสรับงานที่เกิดความท้าทายมากยิ่งขึ้น ถึงแม้งานจะยาก แต่สุดท้ายแล้ว ความพยายามของคุณ จะเห็นผลลัพธ์ที่คุ้มค่ามากพอที่จะทำให้คุณหายเหนื่อย ด้านความรักนั้นบอกเลยว่าเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง ใครที่ไม่จริงใจหรือจริงจังให้รีบปลีกตัวออกมา 5. ราศีสิงห์ ถึงแม้ว่าจะมีงานและบททดสอบยากๆถาโถมเข้ามา มีเรื่องให้คุณตัดสินใจทั้งการงานและเรื่องปัญหาส่วนตัว แต่คุณสามารถเปลี่ยนอุปสรรคเหล่านี้ให้เป็นโอกาสได้ อาจจะต้องกัดฟันสู้อีกนิด เมื่อผ่านอุปสรรคและบททดสอบรอบนี้ไปแล้ว จะสามารถปลดล็อก skill และส่งผลทำให้ดี จนเห็นศักยภาพของตัวเอง ใครๆก็อยากจะช่วยหรือชวนไปทำงานได้เลย ปัญหาทางการเงินหมดสิ้น หากจะต้องรู้จักการวางแผน แล้วจะมีช่องทางในการลงทุนเพิ่มเติม และหาที่ปรึกษาดีๆ บอกเลยว่าหลังจากนี้การเงินจะรุ่งโรจน์ ความรักมีโอกาสที่จะต้องพักรักไปก่อน ไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ นอกเหนือจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้ว สุดท้ายนี้ ชาวราศีกุม ราศีกุมช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เจอ connection ใหม่ๆ เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอน ซึ่งคุณจะทำมันได้ดี มีรายได้เพิ่มมากขึ้น คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ชีวิตจะหวานแหวว อยากได้อะไรก็ต้องได้ ส่วนด้านความรัก สมดังปรารถนา ดังที่คุณคาดหวังไว้ ทั้งคนมีคู่และคนโสด ถือว่ารักชื่นมื่น สุขภาพก็ดี ไม่มีอะไรน่ากังวล หลังจากนี้จะมีแต่ข่าวดีเข้ามารัวๆ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ